สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะส้มกลับมาพร้อมรีวิวแปรงแต่งหน้านะคะส้ม create ออกมาเป็นลุคนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวไปแต่งในแบบใช้แปรงให้ดูนะคะแล้วท้ายคลิปมาสรุปกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะตัวแปรงของคอลเลกชันนี้นะคะด้ามจับเขาจะเป็นสีชมพู matte ๆนะคะก็คือสวยมากๆนะคะทุกคนแล้วก็น้ำหนักกำลังดีนะคะไม่ดูเบาเกินไปนะคะแล้วก็ไม่ได้หนักค่ะส่วนขนแปรงของเขานะคะเขาจะแต้มสีชมพูมาเนาะเป็นชมพูขาวนะคะเวลาใช้เราก็จะได้ไม่ดูเปื้อนมากค่ะเขามีทั้งหมดสิบห้าแปรงนะคะแต่ส้มขอแบ่งออกเป็นสองหมวดนะคะก็คือเป็นแปรงใหญ่นะคะหนึ่งถึงหกนะคะแล้วก็จะเป็นแปรงเล็กๆนะคะเจ็ดถึงสิบห้าค่ะในเซตของแปรงใหญ่นะคะก็จะเป็นแปรงเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะศูนย์สองแล้วก็ศูนย์สามนะคะอันนี้จะเป็นแปรงปัดแป้งปัดแก้มนะคะ contour ได้หมดเลยค่ะต่อไปนะคะเบอร์ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าแล้วก็ศูนย์หกนะคะจะเป็นแปรงลงพวกเนื้อครีมค่ะลงได้ทั้งรองพื้นนะคะ ซี ซี หรือว่าครีม blush contour นะคะก็สามารถใช้ได้หมดเลยค่ะต่อกันที่ฝั่งแปรงเล็กกันบ้างนะคะแปรงเล็กนะคะทุกคนก็สามารถเลือกใช้ตามทรงที่ชอบได้เลยนะคะสมมติในคอลเลกชันนี้เขาไม่ได้ออกแปรงที่ทรงซ้ำกันมานะคะซึ่งในส่วนของฝั่งแปรงเล็กนะคะเขาจะมีแปรงทาปากมาให้ด้วยนะคะทุกคน
จริงๆแปรงทั้งหมดนะคะแบรนด์เขาก็คือ guideline มาให้เนาะเผื่อแบบใครยังไม่รู้นะคะว่าแปรงแต่ละแปรงใช้ยังไงค่ะแต่ว่าจริงๆนะคะถ้าใครชอบแปรงทรงไหนและถนัดใช้ยังไงก็สามารถประยุกต์กับตัวเองได้เลยนะคะ
ก็รีวิวคร่าวๆไปแล้วนะคะเดี๋ยวส้มไปใช้แปรงให้ดูเนาะแล้วก็แต่งหน้าลุคนี้ให้ดูกันค่ะส้มจะใช้ ซี ซี ของ It Cosmetics นะคะทาให้ทั่วหน้าก่อนนะคะแต้มๆเป็นจุดไปค่ะ ในคอลเลกชันนี้นะคะเขาจะมีแปรงลงรองพื้นทั้งหมดสองแปรงนะคะจะเป็นเบอร์ศูนย์สี่กับศูนย์ห้านะคะศูนย์สี่จะเป็นขนแปรงที่แน่นกว่านะคะแล้วก็จะเป็นทรงแบนๆนะคะเหมาะสำหรับการปาดนะคะส่วนศูนย์ห้านะคะจะเป็นแปรงพุ่มๆนะคะไว้วนรองพื้นค่ะศูนย์ห้านะคะก็จะให้การปกปิดที่บางเบากว่านะคะวันนี้ส้มเลือกใช้ศูนย์ห้าค่ะแปรงทุกตัวในคอลเลกชันนี้นะคะมีความนุ่มนะคะแล้วก็ไม่บาดหน้านะคะอย่างแปรงศูนย์ห้าที่ส้มใช้นะคะก็คือลงรองพื้นได้ดีนะคะแล้วก็ไม่เป็นเส้นค่ะต่อกันที่คอนซีลเลอร์นะคะส้มใช้ของ Clio นะคะแต้มเฉพาะตรงใต้ตานะคะปกปิดเพิ่มค่ะแล้วก็ใช้แป้งคอนซีลเลอร์นะคะเบอร์ศูนย์หกเกลี่ยเลยค่ะแป้งตัวนี้นะคะแนะนำให้มีนะคะมันเกลี่ยคอนซีลเลอร์ได้ดีมากนะคะรวดเร็วมากๆแล้วก็ปกปิดได้ดีขึ้นกว่าการใช้นิ้วด้วยค่ะ ส่วนแปรงลงแป้งนะคะจริงๆเขามีอยู่สองเบอร์นะคะเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองนะคะแต่ส้มจะถนัดใช้เบอร์สองที่เป็นแบนๆมากกว่านะคะเพราะมันจะให้การปกปิดที่มากกว่านะคะส่วนถ้าใครสายชอบความฟุ้งก็ไปเบอร์หนึ่งได้ค่ะส้มจะใช้กับแป้งพับไม่ผสมรองพื้นของ Canmake นะคะต
ตบๆให้ทั่วหน้าเลยค่ะ อย่างนี้ก็จะได้ความบางเบานะคะ แล้วก็ยังให้ดูเป็นงานผิวอยู่ค่ะ ต่อกันที่ shading นะคะ shading ส้มใช้ของเปียนะคะ ตัวนี้ใช้กับแปรงหัวตัดแบบนี้นะคะ แปรงทรงนี้นะคะ เขาจะเข้าซอกจมูกได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็คัดเบ้าได้ด้วยค่ะ จริงๆแปรงทรงนี้นะคะ ส้มใช้มาตั้งแต่เริ่มแต่งหน้าใหม่ๆนะคะ ใครเริ่มหัด contour จมูกนะคะ ก็ลองเอาแปรงทรงนี้นะคะ มันเข้ารูปตรงระหว่างคิ้วกับสันจมูกเราได้ดีมากๆนะคะ จะเข้าเป็นทรงพอดีตรงเงาเลยค่ะ ปัดต่อลงมาที่ปลายจมูกนิดนึงนะคะ แล้วก็ปีกจมูกด้วยค่ะ มาเฉดกรอบหน้านะคะส้มจะใช้สูตรหนึ่งนะคะ เพราะอยากให้มันฟุ้งๆนะคะ กระจายเนาะไม่ดูเป็นเงามากนะคะ ให้ดูเป็นความธรรมชาติค่ะ เขียนคิ้วนะคะส้มจะใช้แบบฝุ่นของ three ce นะคะ กับแปรงเขียนคิ้วนะคะ หัวตัดแบบนี้นะคะ เขียนแค่ตรงปลายคิ้วค่ะ แปรงเบอร์นี้นะคะส้มรู้สึกว่าเขาจิกเม็ดสีขึ้นมาได้ไม่เยอะนะคะ จะได้คิ้วที่ดูฟุ้งๆนะคะ แต่ว่าจะไม่ค่อยคมค่ะ ในส่วนของแต่งตาวันนี้นะคะส้มจะเขียนอายไลเนอร์เป็น guideline ไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไปแต่งตาแบบอายแชโดว์กันค่ะส้มจะแตะสีน้ำตาลของ Palette Huda นะคะ จะเป็นน้ำตาลส้มๆนะคะ ทาให้ทั่วเปลือกตาไปเลยค่ะ ตัวนี้จิกสีได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็เกลี่ยฟุ้งได้ค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะ ทาไปทั้งสองฝั่งนะคะ ให้เท่าๆกันนะคะ ถ้าใครอยากบิวสีเพิ่มก็สามารถทำได้นะคะ เราจะใช้แปรงพุ่มๆนะคะ ทรงเล็กๆนะคะ ทาที่ขอบตาล่างค่ะ ให้ดูฟุ้งๆนะคะ จะลงแบบนี้ทั้งสองข้างเลยนะคะ แล้วก็เอาสีน้ำตาลเข้มนะคะ คัดเบ้านะคะ จริงๆคอลเลกชันนี้จะมีแปรงทรงนี้คล้ายกันนะคะ แต่มีความสั้นความยาวที่ต่างกันนะคะ ในคลิปนะคะส้มใช้แบบสั้นค่ะ เราจะคัดทั้งตรงหัวตานะคะ แล้วก็หางตาเลยนะคะ จะใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะ ทำแบบนี้สองข้างเหมือนกันค่ะ แล้วก็ปัดต่อลงมานะคะ ที่หางตาล่างนะคะ จะทาแค่ครึ่งตานะคะ ทุกคนจะไม่เลยไปตรงหัวตาค่ะ เอาสีน้ำตาลเข้มนะคะ มาทาให้ชิดโคนขนตานะคะ แล้วก็เกลี่ยให้ฟุ้งนิดเดียวค่ะ ไม่ต้องเลยขึ้นไปเยอะนะคะ แล้วก็เกลี่ยต่อลงมาที่หางตาล่างเหมือนกันค่ะ บิว layer ให้สีดูเข้มขึ้นแบบนี้ค่ะ glitter นะส้มว่าใช้มือค่ะ สีชัดมากที่สุดค่ะ glitter ที่ส้มใช้นะคะ เป็นของ Happy Sunday นะคะ ตัวนี้ไม่มีขายแล้วเสียดายมากๆเลยค่ะ ทำ dolly eye กันนะคะ ส้มจะเอาสีน้ำตาลแตะแปรงเขียนคิ้วเมื่อกี้นะคะ แล้วก็มากรีดตรงถุงใต้ตาของเราเลยค่ะ แล้วก็จะใช้ shimmer stick นะคะ ตัวนี้ของ Meilinda นะคะ ทาที่ขอบตาล่างนะคะ ปัดแก้มด้วยแปรงเบอร์ ศูนย์สาม นะคะ กับ blush on ของ three ce นะคะ สี Mono Pink ค่ะ ปัดแบบเฉียงขึ้นแบบนี้นะคะ แปรงเขาเป็นหัวตัดนะคะทุกคน ฉะนั้นมันก็จะเฉียงให้ทรงหน้าเราที่ดูยาวขึ้นได้ง่ายมากๆค่ะ ปัดไฮไลท์กันนิดนึงนะคะ ตัวนี้ส้มจะเน้นตรงบริเวณโหนกแก้มนะคะ แล้วก็ตรงสันจมูกค่ะ ปัดเบาๆพอนะคะ ไม่อยากให้หน้าดูพุ่งมากค่ะ แล้วส้มก็จะทาลิปของ แอมมี่มี่นะคะ เป็นเบอร์ ศูนย์ห้า นะคะ ทาทั่วปากค่ะ ทาให้ฟุ้งนะคะ สีมันจะเป็นแบบโทนธรรมชาตินะคะ แล้วก็สวยมากๆค่ะตัวนี้ จากนั้นนะคะ เติมลิปของแบรนด์วัฒนิกานะคะ นี้เป็นสีแบบคล้ายๆกับเมื่อกี้ค่ะ แต่ว่าจะให้เม็ดสีที่ชัดกว่านะคะ เมื่อกี้ได้ความฟุ้งนะ แล้วก็จะใช้แปรงทาปากนะคะ เติมสีแดงของ Bobbi Brown นะคะ ทาให้เป็นกระจับปากแบบนี้ค่ะ แล้วส้มก็จะไปปัดขนตานะคะ ดัดขนตาค่ะ ก็จะได้เสร็จเป็นลุคนี้เลยค่ะ
Finish look ที่ได้นะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาสรุปกันนะคะว่าส้มชอบไม่ชอบตรงไหนบ้างค่ะ เริ่มจากไม่ชอบกันก่อนนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นเนาะว่าเซตแปรงเซตนี้นะคะ จิกสีได้ค่อนข้างดีมากในทุกๆแปรงเลยนะคะ แต่จะมีอยู่แปรงหนึ่งค่ะ ก็คือเป็นแปรงหัวตัดอันนี้นะคะ ส้มรู้สึกว่าเขาจิกสีได้ค่อนข้างน้อยค่ะ คือมันจะให้คิ้วที่ดูเป็นธรรมชาตินะคะ แบบฟุ้งๆเนาะ แต่ว่าสำหรับส้มนะคะ ส้มอยากได้แปรงที่หัวอาจจะแน่นกว่านี้ แล้วก็ทำให้เส้นขนคิ้วเรามันคมมากกว่านี้นะคะ แล้วก็เอามาทำเป็น soft liner ได้นะ สำหรับตัวนี้ส้มคิดว่าเอามาทำเป็น soft liner อาจจะยังดูบางไปสำหรับความชอบส้มนะคะ มาในส่วนของแปรงที่ส้มอยากจะแนะนำให้ทุกคนมีนะคะ เป็น must have ของคอลเลกชันนี้นะคะ อย่างแรกนะคะนำโด่งมาเลยก็คือเป็นแปรงคอนซีลเลอร์นะคะ อันนี้จะเป็นเบอร์ ศูนย์หก นะคะทุกคน เป็นแปรงหัวตัดแบบนี้เนาะขนก็จะแน่นๆแบบนี้นะคะ คือ beauty blogger เกาหลีหรือว่าช่างแต่งหน้านะคะ ก็ค่อนข้างฮิตกับทรงนี้เนาะ มันเข้าซอกซอนได้ดีนะคะ หรือบางคนนะเขาก็ใช้เป็นแปรงลงรองพื้นแบบสเกลเล็กๆนะคะ ค่อยๆทำไปแบบเป็นงานละเอียดนะคะ ซึ่งส้มไม่ค่อยเห็นแปรงไทยทำทรงนี้ออกมาเนาะ ส้มก็เลยรู้สึกว่าถ้าจะเก็บนะคะ ก็ควรเก็บอันนี้มากๆเลยค่ะ แล้วตัวที่สองที่แนะนำนะคะ ก็จะเป็นแปรงทรงนี้ค่ะทุกคน มันจะมีความแหลมขึ้นไปที่หัวนะคะ จะเป็นแปรงทาตานะคะ คือก่อนหน้านี้ส้มจะใช้แปรงที่มันเป็นทรงโค้งธรรมดาค่ะ แบบที่ทุกคนน่าจะใช้เหมือนกันเนาะ คือปกติจะใช้เป็นฝั่งนี้ใช่ไหมคะ เป็นโค้งธรรมดา แต่ว่าพอมันมีความแหลมขึ้นทุกคน มันเข้าตรงซอกตาแบบนี้ได้ดีมากๆเลยนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าโอเค เป็นอีกตัวหนึ่งที่ส้มจะแนะนำให้ไปเก็บนะคะสำหรับคอลเลกชันนี้ค่ะ แปรงอีกทรงหนึ่งนะคะที่ส้มชอบนะคะ ก็จะเป็นทรงเป็นเหมือนใบพัดนะคะทุกคน เขาจะมีความแบนๆนะคะ อันนี้ลงพวกแป้งพับนะคะ ผสมรองพื้นไม่ผสมรองพื้นได้ดีมากๆนะคะ มันจะให้การปกปิดอยู่นะคะ แต่ว่ายังดูเป็นบางเบาแล้วก็ดูธรรมชาติอยู่ค่ะ ทั้งหมดนะคะก็เป็นรีวิวแปรงที่ส้มใช้จริงมาประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นะคะ ทั้งซักทั้งล้างนะคะ ใช้จริงมาตลอดนะคะ แล้วก็เป็นความรู้สึกหลังใช้ของส้มนะคะ จริงๆแปรงคอลเลกชันนี้นะคะ เขาออกมาทั้งเซตนะคะ แล้วก็มีขายแยกด้วยนะคะสำหรับพิกัดนะคะ แล้วก็เครื่องสำอางทั้งหมดที่ส้มใช้เดี๋ยวส้มใส่รายละเอียดไว้ใน description box นะคะ ทุกคนสามารถไปดูกันได้นะ วันนี้ส้มไปก่อนแล้วค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจของทุกคนนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ